สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัย ชัยพาโชคนะครับ FC เมื่อคืนนะครับ โอ้ ฝนตกนะครับ ก็ถือว่าดินชุ่มเลยนะครับนะ ดินชุ่ม ต้นไม้ได้รับน้ำเต็มที่นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ก็จะเอาเกลือมาใส่ต้นมะพร้าวนะครับ เพราะว่าสายๆ เผื่อแดดร้อนนะครับ สายๆ นี่แล้วก็ใส่เกลือกันแต่เช้าเลยนะครับ เอาเกลือใส่ต้นมะพร้าวก่อนนะครับ เพราะว่ามะพร้าวเขาจะได้เติบโตแบบนี้ครับ เป็นเกลือเม็ดนะครับ เกลือเม็ดนะครับ ก็จะมาใส่ให้กับต้นมะพร้าวนะ เขากำลังเติบโตนะ FC นะครับ ถ้ามะพร้าวมันได้เกลือมันก็จะโตได้เร็วขึ้นนะครับ นี่เราก็ขุดดินออกนิดนึงก่อนนะครับ ให้มันเป็นหลุมนะครับ เวลาเราเอาเกลือใส่มันจะได้ไม่ไหลทิ้งไหลออกไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะตักเกลือใส่เลยนะ FC ก็ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่นะครับ ต้นละอันก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพอเขาโดนน้ำเขาก็จะซึมไปเรื่อยๆ เอาเกลือใส่ต้นมะพร้าวนะครับ กัน เขาเรียกว่ากันด้วงด้วย แล้วเสริมแร่ธาตุให้กับดินนะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มโตแล้วนี่ครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่แค่พอให้เขาได้เป็นแล้วแต่ขนาดต้นนะ เป็นเกลือก้อนนะครับ จะอยู่ได้นานหน่อยนะครับ ทำให้มะพร้าวมันเติบโตได้เร็วหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวได้รับน้ำแล้วก็จะซึมไปเรื่อยๆ เอง ใส่ไป มันกัน เขาบอกมันกันได้หลายอย่างนะ กันด้วง ด้วงกินมะพร้าวอะไรเงี้ย ป้องกันได้ บางคนบอกไม่มีเกลือก้อน เอาเกลือธรรมดา ไอ้เกลือแกงนี้ได้ไหม ได้นะครับ แต่จะให้ดีก็เป็นเกลือก้อนนะดีกว่า มันคือมันอยู่ได้ คือราคามันไม่แพงนะ ราคามันไม่แพง นี่ครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย นี่เราก็ขุดหลุมนิดนึงนะครับขุดให้มันเป็นแอ่งก่อน เพราะว่าเวลาเกลือมันโดนน้ำมันไม่ละลายทิ้ง มันไม่ไหลออกไปมันก็จะอยู่ ในช่องที่เราทำไว้ นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ต้นเล็กต้นใหญ่ใส่ได้หมดนะครับเพราะว่ามะพร้าวได้ปีกว่าแล้ว ปีกว่านี้เราก็มาเสริมแร่ธาตุให้เขาได้แล้ว นะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย เฉพาะต้นมะพร้าวนะครับใส่เกลือ นี่อันนี้เป็นดอกไม้ ที่หว่านไว้นะครับรอบๆกำแพง เป็นดอกไม้ ไม้ไผ่น้องมนต์เอามาทำซุ้ม ก็มาใส่เกลือกัน นี่ครับ แอบไว้ในหลุมดิน นะครับ โอ้ ต้นไม้นี่ได้น้ำฝนนี่มันโต มันชอบจริงๆนะน้ำฝนเนี่ย ถ้าได้น้ำฝนนี่มันแบบชื่นใจอ่ะแปลกมาก นะครับ มะพร้าวเยอะนะครับ นะก็ทำไปอย่างนี้ครับใส่ไปอย่างนี้นะ ท่านไหนที่ปลูกมะพร้าวอยู่นะครับก็ มะพร้าวได้ปีนึงนี่ก็เอาเกลือใส่ให้ได้แล้วนะครับนะ เดือนละครั้งก็ได้ นะครับ เพราะว่ามันได้น้ำปุ๊บมันก็จะซึมลงไปในดินมะพร้าวก็จะดูดกินได้ มะพร้าวก็จะแข็งแรงได้ไว ใส่ทุกต้นนะครับ ต้นละมุบละมิบ นี่ต้นนี้ก็ย้ายมาใหม่นะครับเนี่ยต้นนี้ย้ายมาเพราะว่าทีแรกเขาเหมือนเขาจะไม่รอด นะเหมือนเขาจะไม่รอดผมก็เลยย้ายมาลง เปลี่ยนดินนะครับ ตอนแรกเขาไปอยู่กับดินก้ามดินมันปูไง ดินมันปูที่นี่มันเหมือนมันจะโตช้า นะครับเพราะว่ารากเขาเดินยากก็เลยย้าย มาอยู่ตรงดินที่มัน เจริญเติบโตนี่ต้นนี้ดูสิครับแทงขึ้นแทงขึ้นอย่างเดียวเลย ถ้าเจอดินที่เขา รากเขาเดินได้ดินไม่แน่น รากไม่แน่นแล้วเขาเดินได้เร็วมันก็ทำให้มะพร้าวเนี่ยโตไวขึ้น นะครับ ดอกไม้ก็ โตนี่ก็โตหมดละ ใส่ลงไปครับ นี่ทิ้งไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวพอโดนน้ำเขาก็จะเติบโตเอง โอ้ ลำไอ้ต้นลิ้นจี่จักรพรรดินี่ไปหมดเลยนะ ใบเบยนี่ นะครับ ถ้าแมลงเต่าทองมากินไปทำให้มันโตช้าด้วย นะครับ ส่วนนี้ก็ต้อง ด้านนี้ปัญหาคือ มันต้องเอาจอบ นะ ต้องเอาเสียมมาขุดก่อน นะขุดเพื่อ ให้เขาเป็นแอ่งนิดนึง นะขุดให้เขาเป็นแอ่งเพื่อจะ เวลาเราใส่ เกลือมันจะได้ ไม่หลุดหายไป นะครับ มะพร้าวกำลังเติบโตเลย โดนน้ำชุ่ม ทุเรียนอย่างนี้ วันนี้แป้งล่ำก็ไม่ได้เอาออกไปนะครับ แป้งล่ำให้อยู่ในคอกก่อน นะเพราะว่า ตรงนี้มีวัวมาเยอะมาก นะมีวัวมาเยอะ6ตัวเลย 5-6 ตัว ก็เลยให้แป้งล่ำอยู่ในคอกก่อนครับวันนี้ นะ เพราะว่าเป็นวัวตัวใหญ่ก็เลยไม่มั่นใจ นะครับ เอาน้องไว้แบบนี้ โอเคนะครับ FC ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ